สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นกล้องวัดมุมมือสองที่มีจำหน่ายที่หน้าร้านนะคะ จะเป็นกล้องยี่ห้อ TOPCon รุ่น ดี ที สามสิบ พี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวองค์ประกอบกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ หน้าจอเขาจะมีทั้งหมดหนึ่งหน้าจอนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มการใช้งานนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มศูนย์เซต ปุ่ม R L นะคะ ปรับหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ ปุ่มเปิดปิดไฟตัวเครื่องนะคะ ปุ่ม V H นะคะ เป็นปุ่มแสดงค่าแนวดิ่งนะคะ และแนวราบนะคะ แล้วก็ปุ่ม เอ เอช นะคะ ปุ่ม B เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะเขาจะใส่เป็นรางฐานนะคะ ใส่ฐาน เอ เอ นะคะจำนวนสี่ก้อนนะคะด้านนี้นะคะก็จะเป็นเลนส์กระดกนะคะ ตัวเลนส์กระดกเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสองหมุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกเลนส์กระดกนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับละเอียดนะคะ เลนส์กระดกนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มล็อกตัวแนวราบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับละเอียดซ้ายขวานะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับโฟกัสของภาพนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับเส้นสายใยนะคะ และนี่ก็เป็นองค์ประกอบนะคะของกล้องวัดมุม TOPCon ดี ที สามสิบ พี ค่ะสำหรับราคาของกล้องวัดมุมนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ TOPCon รุ่น ดี ที สามสิบ พี นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะ กล่องกันกระแทก ลูกดิ่ง และผ้าเช็ดเลนส์ค่ะ ทางร้านนะคะยังมีรับประกันสินค้า หก เดือนนะคะ ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายใน หก เดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีบริการพิเศษนะคะ คือรับส่งตัวกล้องฟรีค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จะเข้ามาลองตัวกล้องมาดูสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊ม เอสโซ Max Value คลองสองรังสิตนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ แอดไลน์ แอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ